โอ้คนติ้วติ้วติ้ว คืออะไรวะ
เมื่อกี้มันขึ้น20 วิ20 วิมันก็นานกว่านี้บอกให้รอ
เหรอ ฮัลโหล test โหล
เนี่ยมาแล้ว
มายัง
แล้ว
โอเคไลฟ์แล้วมาเห็นนะพ่อยัง ชัดไหม โอเคเสียงขึ้นไหมเสียงขึ้นไหม test เสียงก่อน test เสียงก่อนโอเคตามคำเรียกร้องนะครับผมลูกค้าต้องการอยากดูรถเกี่ยวขนาดเล็กนะครับมายังมีคนดูยัง ยังมีเหรอเรียกลูกค้าหน่อยเร็ว เรียกลูกค้าหน่อยเร็วมาเดินลูกค้าหน่อย เรียกลูกค้าหน่อยเร็ว มายังมีสัก10 คนยัง ยังไม่มีสักคนเลยเหรอ ยังไม่มีสักคนเหรอ ให้มาเลย นอนเฟซบุ๊กนี่อ๋อเลยวะ ฮะ มาคนหนึ่งแล้วเหรอ <laughs> มาเดินรถเกี่ยวกันขนาดเล็กมาเต็มเลย10 กว่าคัน10 กว่าคันมาเดินเดินชมก่อนเดินชมเดินชมเดินเดินคันที่เซ็ตก่อนนี้เซ็ตอยู่ไหนวะ มาเดินขับเล่นก่อน เดินก่อนนี้ เดินขับเล่นก่อนขับเล่นก่อน มายังมีคนมายัง มาอีกคนแล้ว ฮะ ไล่วะ มากี่คนแล้ว สองคนสองคน มายัง สองคนแล้วโอ้โหสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ Facebook Live ยามเย็นนะครับผมกับร้านนักบินอวกาศมาพบกันอีกแล้วกับช่างเบิร์ดนะครับผมเสียงชัดไหม วันนี้ก็จะ ประกอบเสร็จแล้ว2-3 คันก็จะมา แนะนำก่อน ว่าตัวนี้เป็นยังไงอ่ะมาดูด้านหน้าดูด้านหน้า ดูด้านหน้ากันตัวนี้เป็น มิตซูบิชินะครับผมมิตซูบิชิ MC10 นะครับตัวนี้เป็น combine นะมาดูกันตัวนี้นะดูรอบๆอ่ะกล้องแผนรอบๆแกล้งแผนรอบๆแผนรอบๆดู รอบๆก่อนนะครับเป็น ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะแนะนำว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ จะได้ เอาไว้ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันว่าแต่ละตัวแต่ละตัวทำงานยังไงบ้างนะตัวนี้เป็น MC10 นะ MC10 ตัวนี้เป็นตัวที่ มีระบบอัดฟางอยู่ด้านหลังด้วยนะมีระบบอัดฟางข้างหลังด้วยอันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนของเหลวแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามีคนดูยังสัก10 คนยัง5 คนแล้วเหรอคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้ ก็จะเป็นทำความรู้จักกับรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กกันว่า มันทำงานยังไงมีอะไรบ้างที่จะต้องดูแลรักษานะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ยังไง มาดูกันนะสัก10 คนเดี๋ยวเริ่มยังเนี่ย ยังไม่ถึงเท่าไหร่แล้ว5แล้ว อีกสักนิดนึงครับผมขอสัก10 คนได้ไหม มีคนคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะครับ นะ ยามเย็นทุกคนคงเลิกงานกันแล้วมั้ง 5:30แล้ว 6 โมงแล้ว มายังมายังมายังยังเหรอ <laughs> อะไรเราเริ่มคุยกันกันแล้วกันนะ นี่เป็นตากล้องมือใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาดู Mitsubishi MC10 ตัวนี้มีคนถามหากันมาเยอะเรื่องระบบอัดฟางนะว่าอยากได้เกี่ยวข้าวด้วยนวดข้าวด้วยอัดฟางด้วยนะเอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมวันนี้ใน YouTube ไลฟ์สดนะครับ ก็ตัวนี้เข้ามาดูตรงนี้มาดูด้าน วันนี้เราจะเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะเริ่มต้นจากด้านหน้านะ มานับงากันก่อนนะครับผม มานับงากันก่อนนะครับมีคนถามเยอะเลยนะครับว่า นับช่องยังไงนะนับยังไงก็2ช่องนะครับดูตรงนิ้วเกี่ยวนี้ก็ได้นะนิ้วเนี้ย1แถว2แถวถ้ามีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า2แถวนะครับผม2แถวจะมี3งาอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็ ใบตัดมองเห็นใบตัดไหมก็มาดูเลยนี่ เขาเรียกแบตเตอรี่ตัดแต่แบตเตอรี่นะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14อันนะครับผมยาวอยู่ประมาณ80เซนนะ โอเค อันนี้เขาเรียกว่านิ้วเกี่ยวข้าวนะครับผม อันนี้เห็นไหมใกล้ๆใกล้ๆ อันนี้เขาเรียกว่า สายพานหนวดนะครับไว้ดึงข้าวนะครับผมนะ โอเคตัวนี้เป็นรุ่นนะครับดีเซล10แรงม้านะ เป็นมิตซูบิชินะครับเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ อึ๊บ โอ้โหใครไม่ออก ถอดแน่นนะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้อยู่ที่260ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับใช้มาน้อยมากนะครับ ใช้มาค่อนข้างน้อยนะครับไม่เยอะ รถจะไม่ล้างนะนี้นี้แค่เป่าฝุ่นเฉยๆนะครับเอาเกียร์ออกแล้ว รถแขนยาวเชียว เป็นเครื่องดีเซลนะครับสูบนอนนะครับผม2สูบนอนเครื่องดีเซล2สูบนอนนะครับผมเป็นมิตซูบิชิมีหม้อน้ำฝังอยู่ข้างในด้านบนนะครับมีพัดลมหม้อน้ำนะครับมีไดสตาร์ทนะครับตัวกรองนี่เปลี่ยนแล้วตัวกรองนี่เขาถามว่าอะไรมีไหมตัวกรองจะใช้เทียบกันกับของรถยนต์นะครับตัวมิตซูเนี่ยมีเลย เอาไปร้านค้ามันจะมีกรองมิตซูให้เลยนะครับผมตรงง่ายกว่าเยอะนะถ้าเป็นอิซากิก็จะเป็นกรองสีฟ้าๆนะครับถ้าเป็นคูโบต้ายันมาจะเป็นกรองสีแดงจะเป็นพวกรถเก๋งใส่ได้นะครับ นะ ตัวนี้ก็จะมีหม้อน้ำแล้วน้ำอยู่ด้านบนหม้อน้ำนี่หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็เราเช็ควาล์วเติมน้ำยาหม้อน้ำให้แล้วก็เช็ควาล์วไม่ตายนะ ให้แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนต่างๆยังมีเรียนรู้อะไรบ้างนะกล้องมองเห็นชัดๆนะจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ มาตัวนี้ ดูจากตรงนี้นะถ้าขึ้นไปนั่งนะครับทุกคนนึกไปนั่งนะ ขึ้นไปนั่งก็มีตัวนี้แฮนด์จับกันตกนะครับ แฮนด์จับกันตก ทางซ้ายมือตัวนี้นะตรงไหนที่มีรูปกระต่ายกับเต่านะครับกระต่ายกับเต่าโดยเบื้องต้นนะครับมันจะเป็นคันเร่งนะมาเห็นไหมเห็นกระต่ายกับเต่าไหม นี่กระต่ายกระเต่าไหมนี่กระต่ายกระเต่าเต่ากระต่ายเห็นไหม ตัวใหญ่เป็นคันเร่งนะครับผมนะเป็นคันเร่งอยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับผมนะตัวนี้เห็นเลขไมล์นะ260 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะให้ดูชุดเกียร์นะชุดเกียร์จะมี ชุดเกียร์เดินหน้านะครับชุดเกียร์หลักก่อนตัวนี้ นะครับชุดเกียร์เกียร์ N นะครับนี่เกียร์ N ถ้าเกียร์เดินหน้าจะเป็นตัว F เดินหน้าถ้าเป็นตัว R ก็คือถอยหลังอันนี้เหมือนเกียร์ออโต้นะครับผม นะแล้วก็จะมีตัวที่ถัดลงมาตรงนี้เป็นตัวยกงากับเอางาลงนะครับนี่ยกงานะครับนี่ยกงานะครับผม ยกงาขึ้นยกงาขึ้นยกงาลงนะครับตัวนี้นะมันแยกออกจากปกติมันจะเป็นจอยสติ๊กใช่ไหมแต่ผมว่าแบบนี้ดูแลง่ายกว่าเพราะว่าตัวนี้มันใช้สลิงดึง ไม่ต้องใช้ชอยตัวนี้เป็นตัวปั๊มไฮดรอลิก ดึงเข้าดึงออกแค่นั้นเองนะครับผมจากนั้นเราเข้าเกียร์เสร็จปุ๊บตัวนี้จะเป็น speed นะ speed 1ถึง speed 5เนี่ยเป็นการเกี่ยว speed 5ถึง9เนี่ยเป็นการเดินนะครับจะใช้ถูกนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวปรับคอรวงนะครับจะใช้ตัวไฟฟ้าปรับนะปรับขึ้นปรับลงเดี๋ยวปรับไปดู เนี่ยปรับขึ้นเห็นไหม ปรับขึ้นนี่ปรับลงนะครับ ปรับลงมีคนดูกี่คนครับ สองคนอ้าวหายไปหมดแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้มี5อยู่เลยหายหมดแล้ว สงสัยไม่เหมือน Facebook Facebook จะมีคนดูเยอะนะครับไม่เป็นไรเราก็จะ ลอง YouTube กันก่อนนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเลือกเกี่ยวกับข้าวเบาข้าวหนักนะครับเราต้องตั้งให้ด้วยว่าข้าวหนักข้าวเบาไม่งั้นเดี๋ยวจะนวดไม่ได้นะครับผม จากนี้ตรงนี้น้ำมันดีเซลจะเติมข้างบนนะครับน้ำมันจะเติมตรงนี้นะครับ น้ำมันดีเซลเติมด้านบนตรงนี้นะครับแล้วไปดูด้านข้างกัน เดินมาทางนี้ด้านข้างผมจะเรียกว่าด้านข้างซ้ายมือของคนขับ นะ เวลาจะยกตัวนี้ขึ้นนะครับรถเกี่ยวยกนี้ขึ้นยกนี้ขึ้นดันขึ้นนี้นะ ดันขึ้นไปเลยปุ๊บมันจะมีตัวล็อกอยู่ปั๊บ มันจะเปิดแล้วตัวล็อกนะครับนี่ตู้นวดนะครับตู้นวดยาว1 ศอกอยู่ที่60 เซน ตัวนี้เป็นโซ่ โซ่ยังไม่ตั้งเลยโซ่หย่อนเชียว นี่เป็นโซ่นะครับ เป็นโซ่ดึงข้าวนะครับผม ตัวนี้มีนี่ด้วยมีขาตั้งให้ด้วยนะแล้วเราก็ตั้งด้วยให้ดูนะครับ แล้วมีตัวนี้ดึงกลับสภาพยังโอเคยังใช้งานได้นานอยู่นะครับเราล้างเราเช็คข้างในแล้วยังไม่เที่ยงแล้วที่ไฮไลท์ก็คือของตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสับฟางนะครับ ตัวสับฟางเขาดีตัวมัด ให้เข้าใจกันใหม่นะครับว่ามันเป็นตัวมัดฟางนะไม่ใช่ตัวอัดฟาง มัดกับอัดคนละความหมายอัดคือทำให้มันแน่นและเป็นก้อนนะครับมัดคือเรารวบแล้วก็มัดรวบแล้วก็มัดนะครับเดี๋ยวมาดูเขาแล้ว ตามคนน้องขานเลยครับลูกขึ้นมา5คนแล้ว10คนแล้วขานเลยฟ้าจะได้ คุยถูกเข้าใจปะ นะมาดูตัวนี้เป็นเชือกนะครับเชือกก็จะมีเราก็จะมีขายให้ด้วยนะเชือกเราก็จะมีด้วยเชือก เป็นเชือกแบบนี้นะครับเป็นเชือก มองเห็นไหม เชือกแบบนี้เชือกป่าน เอ้ยเขาเรียกอะไรเหมือนเชือกกระสอบนะเราก็จะมีขายด้วยนะอันนี้ ตัวหลักการก็คือ ตัวหลักการของเขาก็คือเสียงชัดไหมเอ่ยน่าจะชัดอยู่นะ หลักการก็คือเขาจะเอาลำเลียงฟางเข้ามานะ แล้วเขาก็จะหนีบใช้ตัวนี้หนีบเนี่ยหนีบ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 ดัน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 เสร็จปุ๊บมันก็จะล็อกมัดล็อกมัดล็อกออกมาเป็น ฟางมัดเลยนะครับเหมือนลักษณะเหมือนเรา คือให้เข้าใจเพราะมีคนถามมาเยอะนะครับว่า อัดฟางได้ไหมอัดฟางได้ไหมผมจะบอกว่ามันมัดฟางครับมันมัดฟางครับ เอาแบบนี้เอาแบบนี้มันเอาแบบเหมือนที่บ้านเราทำไหมผมเลยบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะครับคนละแบบ มันมัดนะฮะมัดเหมือนยังไงที่สมัยก่อนเราเกี่ยวข้าวมาแล้วมัดให้เป็นก้อนนะแล้วเราไปฟาดใช่ไหมมันจะกลายเป็นแบบนั้นนะครับมัดแบบนั้นนะครับผมเข้าใจหน่อยนะ ก็คือมันก็ดีไหมก็ดีถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมมันเราก็มัดแล้วก็ไปให้เลี้ยงสัตว์ได้เลยแล้วพึ่งไว้ตอนหรือว่าคนจะไปปลูกกระเทียมก็ใช้งานได้ใช่ไหมครับปลูกกระเทียมขายจริงๆมันก็ขายได้แหละแต่ว่าผมว่ามันขายง่ายมานะปกติมัดหนึ่ง30 กว่าบาทเอ้ย ก้อนหนึ่ง30 กว่าบาทแล้วขายมัดเลยมัดละ10 บาทผมว่า10 บาท20 บาทคุณก็ขายได้มันก็แห้งเหมือนกัน ดีกว่าด้วยผมว่าอะไรเพราะว่ามันดึงง่ายมันเป็นต้นเลยไม่ต้องแบบ เป็นฝอยๆผมว่าเอาไปเลี้ยงสัตว์ก็ง่ายดีนะครับ รถเกี่ยวขนาดเล็กวันนี้ช่วงนี้มันแก้ปัญหาไงเกษตรกรได้คุณที่มีนาน้อยๆนะครับรถเกี่ยวไม่เข้าไปไม่ถึงอ่ะ คุณใช้พวกนี้ก็ได้คุณเอาไปเป็นของตัวเองราคาหลักหมื่นเองมันก็ไม่แพงคุณก็ได้สามารถได้ใช้ของตัวเองได้ด้วยคือไม่ต้องไปรอรถเกี่ยวใหญ่หรือเพราะว่านาคุณเข้ายากคุณไม่ต้องมารอวันนี้คุณผมจะประกอบก็คือตอนนี้สภาพรถก็ยังมีอีก2คันไปดูฝั่งนู้นกันดูฝั่งนู้นอีก2คันอันนี้คืออาจจะ คุยแบบคร่าวๆแล้ว มีกี่คนละ3คนแต่ว่านี่แฟนคลับแท้จริงนะครับผมนะ3คนแล้วก็จะมียันมา51 CA 105มิตซูบิชินะครับ MC 10แล้วก็มีตัวนี้ยักษ์ มิตซูบิชิกับอิซากิมาดูอันนี้ก่อน มิตซูบิชิกับอิซากินะครับ ก็เดี๋ยวยังประกอบยังไม่เสร็จนะ ก็พวกนี้ นะครับ รถเกี่ยวพวกนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างหรือยังไงนะ รถเกี่ยวเล็กๆเนี่ยนะครับ บอกไว้เลยว่า คือ ให้คิดว่าเรา แก้ปัญหายังไงเหมาะกับใครคือเหมาะกับเกษตรกรรายที่แบบว่าอยู่ห่างไกลหรือ รถเกี่ยวเข้าไม่ถึงหรือรถเกี่ยวไม่ค่อยมีหรือนาไม่ค่อยเยอะนะครับพวกที่ทำงานได้วันละ1 ถึง 2 1 2 3 ไร่อยู่ประมาณนี้แหละครับไม่เยอะก็เลยบอกว่า เลือกให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วลุยหล่มได้ไหมคือลุยได้แค่ไหนกันนะครับดูเนี่ยขวดน้ำเนี่ยนะครับผม เนี่ยก็คือคำถามก็คือแค่เนี้ย ว่าแค่เนี้ยพอแล้วไปแค่เนี้ยพอแล้วอย่าให้มันหล่มเลยอย่าให้มันหล่มเลยคือให้มันทำงานง่ายๆสบายๆเราก็เกี่ยวข้าวด้วยนวดด้วยนะครับแก้ปัญหาคุณได้คุณไม่ต้องรอให้ข้าวมันล้มนะครับคุณไม่ต้องรอให้ข้าวมันจมน้ำถ้าคุณมีรถอยู่แล้วนะครับคุณรู้อยู่แล้วน้ำจะฝนจะตกแดดจะออกมันจะมาไม่มาคุณก็เกี่ยวก่อนเลย โอเคไหมฮะคุณก็เกี่ยวก่อนเลยคุณก็จะไม่ต้องเจอปัญหาไงเข้าใจไหมครับนี่คือรถเกี่ยวแบบนี้มันเหมาะแบบนั้นอย่าไปคาดหวังว่ารถขนาดนี้นะครับผมทำงานได้ครับรถขนาดใหญ่แบบบ้านเรานะแบบคูโบต้า DC หรือว่าเป็น รถเกี่ยวไทยประดิษฐ์นะครับจะไปคาดหวังขนาดนั้นนะครับคาดหวังว่าคุณได้เกี่ยวข้าวนะครับแล้วไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอผลผลิตเสียหายคุณคิดตรงนี้ดีกว่าโอเคไหมคลิปนี้ก็คือมาทำความรู้จักกันก่อนว่ารถเกี่ยวขนาดเล็กเนี่ยเหมาะกับใครแก้ปัญหาคุณยังไงนะครับผมเป็นไงมีคนดูเยอะไหม ฮะ3 คนโอ้นี่แฟนคลับแท้จริงคลิปไปเป็น 3,000 เลยพูดเต็มที่นะ ก็คือให้เป็นแบบนั้นแล้วเรื่องอะไรเป็นยังไงตอนนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆใช้คำว่าอย่างนี้เพราะว่า มันก็มีเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็มันก็มีรถพังด้วยมันก็จะรถพวกนี้มาเป็นอะไรได้ด้วยนะโอเคไหมแล้วก็ตอนนี้ก็ผมกำลังนำเข้าพวกอะไรพวกตอนนี้เรื่องพวกแท็กยางก็เริ่มมีเข้ามาเยอะขึ้นพวกหนวดพวกโซ่พวกนี้ก็เริ่มมีแล้วก็โคกับ พวกร้านอะไหล่เข้ามาเพื่อจะให้มันมีมากขึ้นนะครับ นะตอนนี้ก็มีมา10 คันถ้ามองไปสุดหูนะมองมาด้านนี้เห็นไหมนี่10 คันเนาะมี10 คันนู่นเลยแล้วก็มีจองมาบ้างแล้ว 3-4 คันแล้วนะใน10 คันนี้แต่ก็ ติดต่อเข้ามานะครับผมถ้าเกิดว่าสนงง สนใจสอบถามการใช้งานอะไรเงี้ยก็โทรเข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังวันนี้อาจจะเป็นไลฟ์สดสั้นๆให้รู้เกี่ยวกับว่า รถเกี่ยวพวกนี้ มันไปแก้ปัญหาอะไรคุณ นะครับย้ำนะคือไปแก้ปัญหาหรือแก้ปัญหาคุณไม่ต้องรอรถเกี่ยว ย้ำคือคุณไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอฝนตกแดดออกหรือเกี่ยวพร้อมเขาคุณเกี่ยวก่อนเลยเพราะรถมันเล็กนะครับผมเนี่ยเล็กมากเลยคุณคิดดูนะราคาแค่นี้ คุณราคาเท่ามอเตอร์ไซค์อ่ะซื้อให้ลูกยังขับไปโรงเรียนได้เลยเนี่ยรถเกี่ยวคุณเกี่ยวทุกปีคุณใช้ทุกปีใช่ไหมครับปัญหารถเกี่ยว ข้าวไม่มีมีทุกปีครับผมก็เลยว่าเนี่ยแก้ปัญหาพวกคุณนะครับแต่ทางเราก็จะดูแลเต็มที่โดยการ maintenance ให้ก่อน service ให้อย่างมาก service ให้มันเต็มที่ที่สุดเพื่อรถพร้อมใช้นะครับโอเคเนี่ยมีคนกี่คนใช่ไหมมีคำถามมาเปล่า
มีครับถาม
ไม่มีคำถามเลยเหรอ อยากถามอยากตอบอ่ะมีคำถามอะไรไหม นึกไม่ออกแล้ว นี่กี่นาทีแล้วครับ
14
โหพูดมาตั้งเยอะ14 ที ไม่มีใครถามเลยเหรอขับรถเล่นเดี๋ยวผมป้าขับคันนู้นให้ดูด้านขับเล่นแล้วกัน ขับเล่นขึ้นตู้นวดก่อนแล้วกันตามมาครับผม ชัดไหมชัดไหมตามมาตามมาเดี๋ยวขับคันนี้ให้เล่นก่อน เดี๋ยวขับคันนี้เล่นก่อนขึ้นตู้นึงขึ้นตู้นวดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาขับรถเกี่ยวก่อน อ่ะเดี๋ยวเราขับรถเกี่ยวแบบเปิดประทุนเลยเปิดข้างมาดูระบบกันนะวันนี้เสียงมันจะดังนะแล้วก็เอาคิดว่าขับให้ดูเล่นแล้วก่อนแล้วกันทำงานยังไงนะครับเหมือนซ้อมซ้อมซ้อมนะแล้วก็เหยียบก่อนนะเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วสตาร์ทเครื่อง อ่ะ ไม่ติดวะ พอ ลืมเผาหัว โหเจ๋งว่ะเปิดตู้ค้างนั่งตามไม่ติดอะ หรือเปล่าวะใหม่ดิ อ๋อไม่ใช่เหยียบไม่สุด โอเค ยกงานแล้วนี่ยกงานแล้ว ครับ ขึ้นตู้ด้วยก่อน เดินหน้าเลย นี่ เราเลี้ยววนขวาดูอ่ะ มา เราเกี่ยวให้ดูก่อนนะว่าขับเล่นก่อนขับเล่นก่อนแล้วเสียงดังนิดนึง แล้วหมุนตัวโชว์หมุนตัวโชว์ว้า ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> เออ ถอยถอยถอย โอ้ถอยให้อยู่ แล้วระบบสมบูรณ์อยู่นะระบบสมบูรณ์อยู่ ปึ๊บปึ๊บ เล่นขับเล่นขับเล่น โอ้ดีกัน โอเคนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสำหรับคนที่สอบถามมานะครับผมก็วันนี้สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดจากร้านนักบินอวกาศฝากไว้นะครับคลิปนี้ทำความรู้จักกันก่อนเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ สรุปก็คือ รถเกี่ยวเหมาะกับใครแก้ปัญหาคุณยังไงนะครับผม ความคาดหวังหรือการ maintenance ยังไงนะฮะเบื้องต้นไปอยู่ต้นคลิปขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โพสเลย ไปลูกไป